สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้กับทุกคนได้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากคุณบอยครับ คุณบอยเล่าว่า เมื่อปีพ.ศ. 2550ตัวของเขาได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดลำปาง แต่พอไปถึงที่จังหวัดลำปางนะครับ ปรากฏว่าฝนตกหนักครับ แล้วตัวของเขาเองก็ไม่ได้จองห้องพักหรือโรงแรมเอาไว้ล่วงหน้าครับ เขาก็เลยขับรถวนไปหาโรงแรม ขับรถในขณะที่ฝนตกนั่นแหละครับ แล้วเขาก็ไปเจอโรงแรมโรงแรมหนึ่ง และเรื่องเล่าหลอนๆมันก็เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งนี้ครับ ผมขอไม่บอกชื่อโรงแรมนะครับ แต่บอกพิกัดกว้างๆไว้ว่าเป็นที่จังหวัดลำปาง เรื่องเล่าจะเป็นยังไง มันจะหลอนขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมกันนะครับ และผมขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเรื่องนี้กันให้ดีๆนะครับ คุณบอยก็เล่าให้ผมฟังว่า ในขณะที่ตัวของเขานะครับ ขับรถไปหาโรงแรมอยู่นั้นเกิดฝนตกหนักครับ ตกหนักซะจนที่ปัดน้ำฝนของเขาเปิดเบอร์ที่ไวสุดแล้วก็ยังปัดไม่หมดเลยครับ การมองผ่านไปข้างหน้าค่อนข้างจะมืด บวกกับตอนนั้นเวลาประมาณ 5:30 นแล้วนะครับ อากาศก็สลัวๆในขณะที่เขาขับรถอยู่นั้นนะครับ เขาก็ขับรถวนไปวนมาเพื่อหาโรงแรม แล้วจู่ๆเขาก็เห็นว่าข้างหน้าของเขามันมีป้ายโรงแรมครับ เขาก็เลยขับรถไปตามป้ายตรงนั้น ลักษณะของทางเข้าโรงแรมนะครับ เป็นทางลูกรัง ยังไม่ได้ลาดยางหรือเทซีเมนต์แต่อย่างใดนะครับ เขาขับรถเข้าไปจากถนนใหญ่ประมาณ100 เมตร พอเข้าไปถึงสถานที่บริเวณของโรงแรมนะครับ กลับพบว่าโรงแรมแห่งนี้สะอาดสะอ้าน ไฟสว่างไสวครับ เป็นโรงแรมสูง4ชั้น ก็บรรยากาศโดยรอบค่อนข้างจะสะอาดแล้วก็สว่างไสวเลยทีเดียว ตัวของเขาก็ได้จอดรถที่ลานจอดรถครับ แล้วก็เดินลงจากรถไปที่เคาน์เตอร์โรงแรม ไปสอบถามกับพนักงานว่ามีห้องพักว่างไหมครับ พนักงานก็ตอบบอกว่า พอดีมีลูกค้ายกเลิกไปห้องนึง เขาก็เลยตัดสินใจครับที่จะพักห้องที่ลูกค้าคนก่อนหน้ายกเลิกไป ปรากฏว่าห้องที่เขาได้นะครับ เป็นห้อง 315 และเป็นห้องริมสุดครับ ตอนนั้นเขาเหมือนว่าไม่มีทางเลือกนะครับ เพราะเวลานี้ฝนตกหนัก แล้วก็จะมืดแล้วด้วย เขาก็เลยตกลงพักที่ห้อง 315 ของโรงแรมแห่งนี้ครับ พอเขาได้กุญแจ เขาก็เดินขึ้นบันไดครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าโรงแรมแห่งนี้ไม่มีลิฟต์ การขึ้นและการลงใช้บันไดอย่างเดียวครับ พอเขาหยิบกุญแจจากเคาน์เตอร์ เขาก็เดินขึ้นบันไดไปทีละชั้น ละชั้น ละชั้น จนถึงชั้น 3 แล้วก็เดินตรงไปห้อง 315 ครับ พอเขาไปถึงหน้าห้อง เขาก็สังเกตเห็นว่า ตรงหน้าห้องนี้นะครับ ตรงประตูมันมีผ้ายันสีแดง ปิดไว้ พร้อมกับมีรอยเหมือนรอยแป้ง ที่เขียนติดไว้ตรงประตูครับ ตอนนั้นตัวของเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ต้องการแค่ว่าอยากเข้าไปในห้องอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนครับ ในขณะที่ตัวของเขาเองเสียบกุญแจเข้าไปที่ลูกบิด เขาเปิดบิดเปิดได้นะครับ แต่ประตูมันเปิดไม่ได้ เขาพยายามผลักประตูไป2ครั้ง3ครั้ง เหมือนกับว่าลูกบิดนะครับ มันบิดคลายล็อกได้แล้ว แต่ไม่สามารถที่จะดันประตูเข้าไปได้ครับ เขาทำแบบนี้2รอบ3รอบ ก็ยังเปิดไม่ได้ เขาก็เลยตัดสินใจเคาะประตูครับ เขาเคาะประตูไป 2-3 ครั้งครับ จนเขารู้สึกว่าประตูนั้นมันเปิดเอง ก็คือเขาจับแค่ลูกบิดประตูนะครับ แต่เขากลับรู้สึกว่าประตูนั้นมันเปิดเองอัตโนมัติ โดยที่เขายังไม่ทันจะดันเข้าไปเลยครับ พอเปิดประตูมันเปิดแล้ว เขาก็เดินเข้าไปในห้อง ลักษณะภายในห้องนะครับ ถ้าเราเปิดประตูเข้าไปเราจะเห็นว่าทางฝั่งซ้ายมือของประตูนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ฝั่งขวามือเป็นห้องน้ำ เลยไปหน่อยนะครับ ทางขวามือจะเป็นห้องนอน ทางซ้ายมือจะเป็นโต๊ะ เป็นชั้นวางทีวี เลยไปอีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็นตู้เย็น แล้วก็เป็นระเบียงที่อยู่หลังห้องครับ เขาเข้าไปในห้องเขาเข้าไปสำรวจตรวจสอบว่า ไฟติดไหม น้ำไหลไหม น้ำอุ่นเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าในห้องนี้นะครับ เครื่องอำนวยความสะดวกใช้ได้ทุกอย่าง ไม่มีปัญหาอะไรเลย เขาก็เตรียมของทั้งหมดนะครับ เอาวางไว้ที่เตียงอีกเตียงหนึ่ง ห้องนี้มี2เตียงนะครับ ตัวของเขาเองก็วางกระเป๋าเสื้อผ้า และสัมภาระต่างๆไว้อีกเตียงหนึ่ง แล้วเขาก็นอนอีกเตียงหนึ่งครับ ในขณะที่เขากำลังจะอาบน้ำอยู่นั้นเขารู้สึกว่าห้องนี้มันเหมือนมีคนมองเขาอยู่ตลอดเวลาครับ แล้วเขาก็สังเกตดูว่ามันมีใครมองเขาอยู่ แต่แปลกนะครับ ยิ่งเราสังเกต แล้วกลับยิ่งมองว่ามันมีคนจ้องเรามากขึ้นครับ ตัวของเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้บอกกับเจ้าที่เจ้าทางว่า เจ้าที่เจ้าทางครับ วันนี้ ผมแค่มาพักอยู่ที่นี่นะครับ หลบฝน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมก็ไปละ พอพูดเสร็จนะครับ เขาก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจมากขึ้นหรอกครับ ตัวเขาก็ไปอาบน้ำ ในขณะที่เขาอาบน้ำอยู่นั้นนะครับ เขาก็อาบน้ำสระผม ในระหว่างที่เขากำลังสระผมอยู่นั้นน่ะ เขาก็ยืนอยู่หน้ากระจกครับ แล้วแชมพูที่เขาสระผมน่ะ มันก็ไหลลงมา อาบหน้าอาบตัวเขาหมด เขาพยายามล้างแชมพูออกครับ ปรากฏว่า ล้างเท่าไหร่ แชมพู มันก็ไม่ได้เหมือนเบาลงเลยครับ เขาก็เลยไปยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำ กระจกห้องน้ำนะครับ จะเป็นบานกลมๆ ที่อยู่ที่อ่างล้างหน้า เขาเปิดก๊อก แล้วก็ใช้มือนะครับรองน้ำที่อยู่ในอ่างล้างหน้า มาล้างหน้าตัวเอง ในขณะที่เขากวักน้ำจากอ่างล้างหน้านะครับ มาล้างหน้าตัวเอง เขาก็ลืมตาดูในกระจก ปรากฏว่า เงาที่สะท้อนในกระจกนะครับ มันเป็นเงาของผู้ชาย เป็นผู้ชายแก่คนหนึ่งครับ กำลังจ้องเขม็งมาที่ตัวเขา เขาตกใจครับตอนนั้นจนเขาทำอะไรไม่ถูก แต่ในขณะนั้นนะครับ แชมพู มันก็ไหลเข้าตาเขา เขาพยายามจะล้างแชมพูออกอีกทีนึง แล้วจ้องไปที่กระจกบานนั้น แต่คราวนี้ครับ สิ่งที่เขาเห็นในกระจก ก็คือเงาของเขาเอง ตอนนั้นเขาคิดว่า สิ่งที่เขาเห็นตอนแรกเขาอาจจะตาฝาดไปครับ แล้วเขาก็รีบอาบน้ำ ออกมาจากห้องน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ พร้อมที่จะนอน ตัวของเขาเองก็รู้สึกแปลกนะครับว่า ทำไมเขารู้สึกว่า มันมีคนจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลาครับ ก่อนจะนอนตัวเขาก็สวดมนต์ไหว้พระ ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ ในขณะที่เขากำลังจะล้มตัวนอนอยู่นั้นความรู้สึกของเขา ก็ยังรู้สึกเหมือนว่ามันมีคนจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลาเหมือนเดิมครับ จนเขาล้มตัวนอนลงไป เขาบอกว่า เขาล้มตัวนอนลงไป ยังไม่ทันจะได้หลับเลยครับ จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงของการลากเก้าอี้ ที่อยู่ปลายเตียงของเขาครับ ที่อยู่กับโต๊ะชั้นวางทีวี เลื่อนไปที่ตู้เย็นที่อยู่หลังห้องครับ เขาได้ยินเสียงลากครั้งหนึ่งปุ๊บ ตอนแรกเขาต้องหูเขาฝาด ยังไม่ได้สนใจอะไร เขาก็หลับตา ยังไม่ถึง1นาทีนะครับ เสียงลากเก้าอี้ มันก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้นะครับ มันเป็นการลากเก้าอี้กลับมาครับ ครั้งแรกเป็นการลากไป เสียงดังครั้งที่2นะครับ ก็เป็นการลากกลับมา ตอนนี้เขาเริ่มแน่ใจแล้วนะครับว่า ห้องนี้ เขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขาก็เลยตัดสินใจ ค่อยๆหลีตา แล้วมองไปที่เก้าอี้ครับ ภาพที่เขาเห็นก็คือ เก้าอี้ตรงนั้นนะครับ มันมีตาแก่ๆคนหนึ่ง นั่งจ้องเขม็งมาที่เขา ตาแก่คนนั้นนะครับ ไม่ใส่เสื้อ ใส่กางเกงขาก๊วยสีดำ หนวดเขาขาว ผมขาว ตัวตาแก่คนนั้นนะครับ ผอม แห้ง นั่งนิ่งๆจ้องมาที่เขาครับ ราวกับว่า ตัวของเขาเองอะ โดนมนต์สะกดอะไรบางอย่าง ให้จ้องไปที่ตาแก่คนนั้น เขาพยายามจะขยับตัว หลับตา หรือว่าลุกขึ้นมาครับ เขาทำไม่ได้ เขาทำได้อย่างเดียวก็คือมองไปที่ตาแก่คนนั้นครับ แล้วจู่ๆ ตาแก่คนนั้นน่ะ ก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาของเขาครับ พอเขาได้สติครับ เขาก็ดูเวลา ตอนนี้เวลาประมาณ 3:30 แล้วนะครับ เขาก็ตัดสินใจเปิดไฟให้สว่างทั่วห้องครับ แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาสวดมนต์ พอสวดมนต์เสร็จนะครับ เขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่ เขาก็เลยตัดสินใจเก็บกระเป๋า เสื้อผ้า เก็บของทุกอย่าง ออกจากห้องนี้ทันทีครับ เขาลงไปที่เคาน์เตอร์นะครับ ไปเจอกับพนักงานที่อยู่ในเคาน์เตอร์คนหนึ่ง เขาก็ถามว่าทำไมพี่ออกมาไวจัง ตัวของคุณก็ตอบกลับไปว่า น้อง ที่ห้อง 315 มันมีเรื่องอะไรเหรอ พนักงานก็ถามมาว่า พี่เจออะไรครับ แล้วคุณบอย ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้กับพนักงานฟัง พนักงานพูดออกมาคำเดียวว่า อีกแล้วเหรอพี่ และพนักงานก็ไม่ได้บอกนะครับว่าตาแก่ที่อยู่ในห้อง 315 นั่นน่ะ เป็นใคร หรือว่ามาได้ยังไง หลังจากนั้นครับ คุณบอยก็ตัดสินใจยื่นกุญแจให้พนักงานที่เคาน์เตอร์ แล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนี้ทันทีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ โรงแรมแห่งนี้ หลอนกันบ้างไหมครับ ถ้าหากว่า ใครที่มีโอกาส ได้ไปพักที่ห้อง 315 ของโรงแรมนี้ แล้วเจอตาแก่คนหนึ่ง ที่อยู่ภายในห้องนะครับ ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป บอกเล่าเรื่องต่างๆ ที่คุณไปเจอ ให้กับทุกคนได้อ่านกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องนี้จนจบ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ